bike จักรยานราคาน่าถีบนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวจักรยานเสือภูเขาล้อ ยี่สิบหก นิ้ว เฟรมอลลอยนะครับ ยี่ห้อ ยี่ห้อ TrinX นะครับ รุ่น X หนึ่ง A ตอนนี้เราจะมารีวิวกันใหม่ เพราะว่า ราคามันลดลงมาเยอะนะครับ ลดลงมาเยอะมาก และเป็นรุ่นที่ถือว่าคุ้มค่ามากๆรุ่นหนึ่งเลยนะครับ ดูสเปคคร่าวๆกันนะฮะ คุ้มยังไงนะครับ เป็นเบรกน้ำมัน เบรกน้ำมัน คือคุณกดเบาๆอ่ะ นิ้วเดียวคุณก็กดอยู่ได้นะครับ แล้วก็จะเบรกอยู่นะครับ เกียร์เป็น Shimano นะครับให้เทียบกับรถรุ่นที่เป็นเบรกธรรมดานะครับ อ่ะอย่างรุ่นนี้รถเป็นรุ่นเป็นเบรกธรรมดา ก็จะใช้แรงเยอะหน่อยเนี่ยครับเรื่องพวกนี้เบรกมันเบรกสายนะครับ แต่ X หนึ่ง A เป็นเบรกน้ำมัน คุณจะขี่ได้สนุกมากกว่าเดิม เช่นเวลาคุณลงเขาเร็วๆนะครับ คุณก็จะเอาเบรกได้ค่อนข้างจะอยู่เลยนะครับ shifter ขี่สนุกนะฮะ change เกียร์เร่งความเร็วอ่ะลดความเร็วตัวนี้นะครับนะครับ ก็จะมีจานทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ด้านหลังมีแปดนะครับ นะครับแล้วก็หมุนปึ๊บเกียร์ก็ลดลงมา กด แค่กดนะครับ เกียร์ก็จะลดลงมา เนี่ยครับ ชุดเกียร์ Shimano ตัวนี้ เห็นไหมครับ นี่เบรกน้ำมัน กดปุ๊บ อ่ะ ปุ๊บได้ กดปุ๊บ เห็นไหมครับ กระชากหยุดทันทีเลย แค่ใช้แรงเบาๆ นะครับ คันนี้จานหน้ามีสามนะครับ มีสามแต่หลังมีแปด แปดหนึ่งแปด แปดสองหก แปดสาม ยี่สิบสี่ มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ เกียร์นะครับ มีดิสเบรกหน้าหลัง อ้าว ข้อดีอันคือโช้คปรับล็อกได้ เห็นไหมครับ ก็หมุน หมุนเพื่อจะคลายล็อก นะครับ หรือหมุนเพื่อจะล็อก โช้คล็อกได้มีไว้เพื่ออะไร เวลาที่คุณขี่บนพื้นราบนะครับ พื้นราบ เมื่อพื้นมันไม่ยุบเนี่ย เอ้ย เมื่อโช้คมันไม่ยุบ กำลังที่คุณจะส่งแรงไปด้านหน้านะครับ นะครับ เวลาคุณขี่จักรยานนะ กำลังที่คุณส่งแรงไปด้านหน้านะ เมื่อบางครั้งที่ โช้คอ่ะมันยุบลง เห็นไหมครับ มันยุบลง แรงอ่ะแทนที่มันจะถูกส่งไปด้านหน้านะครับ มันจะสูญเสีย ไปกับด้านล่าง นะครับ แต่ถ้าคุณปรับโช้คให้มันล็อกได้ นะครับ โช้คตรงเนี้ย สีฟ้าเนี่ย ให้มันล็อก แรงที่คุณจะส่งไปด้านหน้า มันจะไปด้านหน้าได้เต็มๆนะครับ มันจะไม่สะท้านกลับมาที่ตัวคุณ แต่ ต้องขึ้นอยู่กับสภาพถนนนะครับ ที่ค่อนข้างจะเรียบ ปัจจุบันเนี่ย หลายคนนิยมซื้อ หา เสือภูเขามาขี่บนทางเรียบ เพื่อใช้ในการออกกำลังกายเพราะอะไร เพราะว่าล้อมันใหญ่ การทรงตัว จะดีนะครับ และค่อนข้างจะปลอดภัย ขี่สนุก โช้คยุบได้ ก็คือจะช่วย support แรง ที่มาที่ข้อศอกเรานะครับ ทำให้คุณขับขี่ ได้สนุกขึ้นนะครับ คันนี้เป็นล้อยี่สิบหก ล้อยี่สิบหกนะครับ นะครับ ลองดู ลองดูรอบๆนะครับ เป็น เบรกน้ำมัน นะครับ ดิสเบรก ดุมโนวาเทค แบริ่งนะครับ ดุมแบริ่งโนวาเทค จานหน้านะครับ เป็น Shimano Tourney นะครับ ด้านหลังเป็น Shimano Tourney เหมือนกัน แปด speed เดี๋ยวดูรอบๆ ครับ ดิสเบรก ปลดเร็วนะฮะ มีปลดเร็วหน้าหลัง เอ็กซ์ หนึ่ง เอ ครับ เบาะเป็นเบาะรางนะฮะ ปรับง่าย นะครับ โช้คหน้านะครับปล่อยปลดเร็ว ตอนนี้ตัวนี้ราคา ถูกลงมาเยอะเลย สเปคเดิมนะฮะไม่มีการลดสเปค ถอดใดๆทั้งสิ้น นะครับสนใจมาดูได้ที่ บางนาตราดกมยี่สิบนะครับ TrinX X หนึ่ง เอ ครับราคาคุ้มค่าหรือมาดูรุ่นอื่นก็มีเยอะแยะเลย นะครับรุ่นพวก high-end อะไรก็มี นะครับ ฮะ ลองมาชมกันได้ นะครับ อยู่บางนาตราดกมยี่สิบ นะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า สอง เก้า หก ศูนย์ ศูนย์ นะครับ วันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านครับสวัสดีครับ